หว่านข้าวเนี่ยง่ายเลยครับก็เหวี่ยงไปนะครับ
อ่า ครับผม
ง่ายๆเลยครับ
เหมือนใส่ปุ๋ยมันใส่ปุ๋ย
เหมือนเลยเหมือนใส่ปุ๋ยเลยครับ
<laughs>
ง่ายด้วย
ครับผม เอาทุกคนแยกย้ายกันกำจัดปลวก
แยกย้าย
ไม่เฉพาะ เป็น โครงงานก่อสร้างเท่านั้นนะใครที่ปลูกผัก ปลูกหญ้า สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้มันไม่เป็นอันตรายต่อคนแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์อื่นๆมันจะเป็นอันตรายเฉพาะปลวกและแมลงคลานเท่านั้นนะครับ แมลงคลานแล้วก็ปลวกพวกนี้มันจะกลัวมันจะหายไปเลยนะครับแล้วจะทำให้พืชผักของเราเนี่ยที่ที่เรานำไปหว่านเนี่ยมันจะไม่มีปลวกรบกวน หรือแมลงคลานรบกวนนะครับผมก็ พืชของเราก็จะได้เจริญเติบเติบโตนะฮะมันใช้ได้หลายหลายแบบฮะใช้ได้หลายแบบ อ่ะเมื่อสักครู่เราทำการ โรยแต่ละหลุมเสร็จแล้ว นะครับอันนั้นก็คือการสร้างเกราะคุ้มกันให้บ้านตั้งแต่เริ่มแรกนะครับผม เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเจ้าของบ้านสบายใจ happy มาก แล้วเราก็ ภูมิใจเสนอด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะ
ครับผม
โฮมการ์ดแกนูชนิด เม็ด ใช้ง่ายนะครับผมไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้งานแล้วก็มีชนิดน้ำโฮมการ์ด ซับเทอริเนียนนะครับผมอันนี้เป็นชนิดน้ำสามารถฉีดพ่นได้เป็น ละอองสเปรย์นะครับผม
ง่าย
ใช้ง่ายทั้งสองอย่างนะครับผมแล้วหลังจากนี้เราก็ จะทำคานนะจะสร้างบ้านเนี่ยจะทำคานขึ้นมาแล้วเราก็จะเดินสายท่อเพื่อ ไว้อัดน้ำยาปลวกเข้าไปอีกอ่าเราอันนั้นก็คือจะเป็นชนิดน้ำมาผสมกับน้ำ มาตราเท่าไหร่เดี๋ยววันทำคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกอัตราส่วนเข้าไปนะครับอันนั้นคือชนิดน้ำแล้วอัดสายเข้าไปมันก็จะสวิงสปริงเกอร์อยู่ภายในบริเวณใต้ถุนของบ้านอีกทีอ่าอันนี้อันนี้เราแค่มารองพื้นสร้างเกราะคุ้มกันตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
อ่าครับผม
ด้วยอะไรนะครับ
โฮมการ์ดเกรนู
เกนูเยี่ยม